คุณผู้ชมคะไหนๆก็พูดถึงเรื่องทางการเกษตรกันแล้วนะคะที่สระแก้วค่ะเขามีการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต และก็เป็นการยกระดับรายได้ให้กับชุมชนฐานรากนะคะถือว่าเป็นการสร้างผู้นำเกษตรกรในการผลิตพืชเพื่อขอใบรับรองแหล่งผลิต GAP ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากโดยมีนายวิโรจน์งามสุคนรัตนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเปิดกิจกรรมโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างยุวเกษตรและเกษตรกรในการผลิตพืชเพื่อการขอใบรับรองแหล่งผลิต GAP พืชสร้างต้นแบบแหล่งเรียนรู้การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยแก่ชุมชนและจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยต้นแบบของการดำเนินการตลาดเกษตรกรรวมไปถึงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรของชุมชนให้ผ่านมาตรฐานใบรับรองแหล่งผลิต GAP พืชทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นชุมชนมีรายได้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในชุมชน ส่วนทางด้านนายชยุทธกฤษนะคะนนทแก้วเกษตรจังหวัดตราดค่ะได้เปิดเวทีเกษตรก้าวไกลการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดตราดด้วยการจัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งที่สามภายใต้กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer โดยมีเกษตรกรรุ่นใหม่ในพื้นที่จังหวัดตราดสามสิบห้าคนเข้าร่วมกิจกรรมที่สวนผลอัมภัยตำบลนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสำหรับการจัดเวทีในครั้งนี้ค่ะมุ่งนำเสนอผลงานจากการเรียนรู้ของเกษตรกรรุ่นใหม่ให้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ทั้งยังเป็นการเปิดให้เกษตรกรสามารถนะคะวางแผนอนาคตในการผลิตสินค้าเกษตรได้อีกด้วย